จากคลิปที่แล้วเราได้วัดค่าพลังในเกม FIFA กันด้วยตัวเองไปแล้ว ในคลิปนี้เราจะมาวัดค่าพลังด้วยเทคโนโลยีที่โคตรล้ำแบบนักกีฬาอาชีพ และจะมาเปรียบเทียบกันให้รู้ไปเลยว่า ถ้าเราอยู่ในเกมจริง ๆ จะมีค่าพลังกันเท่าไหร่ ผมจีโน่เขี้ยวสมุทร
ผมกายจิโอรามอส
และนี่คือตัวละครลับของเรา
คือมันไม่สะใจไง มันไม่สะใจมากๆ เพราะว่าเรา test กันเองที่สนามบอล
ใช่ มันไม่รู้ว่าของจริงของปลอม
อันเนี้ยเราเอามา compare กับนักฟุตบอลอาชีพ หรือคนที่เขาแบบเป็นนักกีฬาอาชีพ
เป็นนักกีฬา
และให้แบบตัวเลขมันเป๊ะๆไปเลยอะถือไป แล้วบอกเลยเดี๋ยวมี guest สุดพิเศษไปด้วย นี่เราอยู่ที่ Sport Tech Pro ครับผม ที่เป็น
Sport Tech Pro
ตัววัด performance ของนักกีฬา ใครแบบมาเรียกความฟิตมาอะไรที่เนี้ยก็มาได้นะครับผม
เจเจอ
พร้อมไหม
พร้อมดิพี่
โหเข้ามากูก็รู้สึกแบบเหนื่อยแล้ว นี่ครับอาจารย์หนุ่ย
ไปกินขนม
ของเราเจ้าของที่นี่ครับผู้สร้างอาณาจักรแห่งนี้ วันนี้ stat ภรรยาของผมขอ 99 ทั้งหมดเลยนะ
เดี๋ยวต้องเทียบกับของจริงเลยครับบอกหน่อยพี่
ต้องเที่ยวของจริงผมอยากเป็นแบบทีมชาติ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เตรียมหมอกายภาพไปให้
เจ้าถิ่นมา
เฮ้ยเจ้าถิ่นมานี่ตัวละครลับของเราอีกหนึ่งตัวเอาไปน้องวอลครับ wonderkid เมืองไทยรอดูคนนี้เดี๋ยวขึ้นมาเลยเดี๋ยวพี่มีเสื้อให้เปลี่ยนเฮ้ยเอาเสื้อมานี่เสื้อมานี่
ภูมิใจนำเสนอเว้ย
จะได้อยู่ทีมเดียวกันมาเปลี่ยนชุดได้เปลี่ยนชุดได้เดี๋ยวมาโอ้โหกูกลัวแพ้วอร์มากเลยว่ะวอร์มคือใครรู้ป่ะอันนี้แบบขอเมาส์มอยนะวอร์มมันคือแบบเด็กที่เคยไปออกซูเปอร์เทนอะ
เปลี่ยนก่อนครับ
ใช่
ลูกของพี่ใหม่พานุพงษ์วงศา
ใช่
อดีตทีมชาติไทยเราอะ
แล้วก็อดีตเมืองทองยูไนเต็ด
ทรูแบงคอกด้วย
สุด
แล้วรู้กันเลยเทียบกันหมัดต่อหมัดกับนักกีฬาทีมชาติแล้วก็นักกีฬาอาชีพว่าใครจะได้เท่าไหร่เดี๋ยวรอดูเราต้องมา warm ก่อนทุกคนเพื่อป้องกันการบาดเจ็บโค้ชชื่ออะไรครับโค้ชชื่อสายน้ำครับทุกคนสวัสดีครับโค้ชสายน้ำครับ
สวัสดีครับ อุ้ยเอาจริงเอาจังนะแอบยากนิดนึงนะ
อันนี้แค่ยืดกล้ามเนื้อนะ
เดี๋ยวอันแรกเป็น passing นะครับเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อน
อันแรกของเราคือ
passing
passing
นะครับ
อันแรกของเราคือนี้นะครับ
ก็เดี๋ยวจะให้ใช้เท้าขวา5ลูกเท้าซ้าย5ลูกลูกบอลก็จะมาในรูปแบบที่ต่างกัน ก็คือแปะเลือกอันไหนก็ได้เลยบอลมาแล้วแต่เรา one touch
ให้โดนเพ
ให้โดนกลวยแต่ถ้าบอลไหลมาเฉยๆมันไม่เหมือนฟุตบอลบอลจริงเราไม่ได้ยืนเฉยๆจะมีไฟจะว่างเราจะไปแตะกลับมาเสร็จปุ๊บเพื่อนร่วมทีมจะไหลบอลมา ปึ้ง
ผมควรเหนื่อยตั้งแต่ตอนนี้เลยไหม
อันนี้ไม่เหนื่อยแบบเบาๆ
นี่คือเบานะนี่เลขมาเลย150
เดี๋ยวพี่เจอ ตัน99
นักบอลคนไหนมา
มีไอยิม ก็คือไหลมา
วรชิต เดี๋ยวเรา compare กับวรชิตนะ
โอเค
โอเคจัดไปกับหลักสูตรนี้ครับวรชิตคณิตศรีบำเพ็ญเคยมาทดสอบไปแล้วเดี๋ยวเรามาลองดูกันและแบบฝึกนี้ครับ
แต่ว่าโอเค
passing drill ครับผมเป็นการจ่ายบอลแบบ playmaker สไตล์วรชิตคณิตศรีบำเพ็ญมาดูกันว่าพวกเราจะทำได้เท่าไหร่
แรกมาเดี๋ยว โอ้ยไปอะไปกัน ไป ได้5 แต้มครับ ไปครับไปที่เช็คอินเช็คเอาท์เข้าหา 4 แต้ม ไปครับไป ไปไปไป
แล้วเวลาเฉิดฉายขาซ้ายของฉันก็มาอีกแล้ว
ต้อง warm ไหมต้อง warm ไหม
ไม่ต้องพี่เดี๋ยว ถามว่าไอ้นี่
พร้อมไปได้เลยครับ อะไรมาเนี่ย สายครับจริง เอียงพลัง
ขาไม่ถนัดเข้าใจได้ขาไม่ถนัด
นี่ ตบมือเขาทำไม อะไรเนี่ย วอร์มละชิดวอร์มละชิด นี่ต้องได้ไหม ไม่รู้จะได้ ปิดไป มีนะไป3 2 1 ปิด โอ้ยแต้ม ลูกละสิบลูกละสิบ ทำได้ เน้นทิศทางไม่ต้องเน้นแรง มาแล้วมาแล้ว ยังไม่โดน สายคลาสสิก
ไป
เฮ้ย
ยอดยอด
ลูกละ10นะ
ลูกละ10
พลังมีอยู่20เองนะนี่20เองอ่ะโค้ชเป็นคนมอบคะแนนให้ไหมโค้ชเขียน
โค้ชเขียน
อยู่ passing อันนี้นะครับ
passing ครับ
30 คะแนน 20
ผมนี่คือ
20
เฮ้ยได้30คนเดียวเลยเหรอ
ใช่ครับของแท้
เฮ้ยทำไมผมดูในเกมมันปื๊ดเลยนะค่าพลังเขาไปปื๊ดเลยนะ
แล้วเดี๋ยวเราไปต่อ
เราจะตัดค่าจากกันเองเราจะให้เป็น 99 ได้ไหมครับอันนี้
เฮ้ย
ได้ที่หนึ่งจะเป็น 99 เลย
โอเค
เราจะแตะบอลลอดช่องโกเล็กแล้วไปดับไฟ
รอบที่แล้วคะแนนน้อยเกิน เดี๋ยวภาพมันจะน่าเกลียด เราจะมี 99
แล้วก็
70 50แต้มน้อยเดี๋ยวเขาหาว่าเราไม่เป็น
แค่นี้เลยครับ 40 วินาที
ใน 40 วินาทีเหรอ
ไฟจะมี 4.1 2 3 4
โค้ชครับโค้ชครับผมว่าแตะลอดขาคู่แข่งถ้าไปโดนขาคู่แข่งลบ5คะแนน
ถือว่าเป็นแบบทดสอบที่ยากมาก
เฮ้ยบอลก่อนเลยบอลก่อนนะ
Warmup ก่อนเลยนะครับ
รอดก่อนนะ ไปเร็วเร็วเร็ว สวย ได้ขาโดนคู่แข่งไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับบอลยังอยู่ครับ เปลี่ยน speed ครับไม่งั้นจะโดนช่วยๆครับ ลบอีก5ครับหมดเวลา7ไป10คะแนน
ผมต้องบอกก่อนว่าผมไม่ใช่สายเลี้ยงผมสายสกัด
นี่ออกตัว
สละเรือ
พร้อมครับ
ไอ้ยี่โดนทุกอันเลย นี่โชว์ให้ดูว่าจะกดสัก150ไป
พร้อมนะครับ
ครับ
ไป
กายอยู่ไหน ไกลอยู่นี่ อยู่นู่นไกล ดูด้วย
กายได้5ไฟครับลบ15คะแนนเราจะสรุปคะแนนเลยไหมครับ
นี่
สรุปเลยครับ
โอเคผมอนุญาตคะแนนเป็น 99 89 แล้วก็
ครับ โอเค
79 แล้วลบคะแนนไปนะครับโอเคมันจะได้ไม่น่าเกลียดคะแนนจะไม่น่าเกลียดพี่
โอเค
หรือเปล่า
วอมจะเป็น 89 นะครับพี่จีโน่ 59 พี่กาย 64
พี่กายเยอะกว่า
ดูนี่ไม่ต้องเรียกอะไรเยอะของจริง
ลงข้างหน้าเลย
Warmup ข้างหน้าใช่ไหมครับ 89 ผมลายมือไม่ค่อยสวยไปแก้วนะครับ
ไม่เป็นไรครับ
ขออนุญาตครับ
แพ้ไกล
นี่โค้ชสุดยอดครับ
ค่าพลังดูแล้วสามคนนี้เป็นเน้นเกมรับเรามาดูค่าพลังเกมรับดีกว่านะเขาไม่ชอบเกมลุกกันครับพวกนี้
สรุปเมื่อกี้นะครับการเลี้ยงบอลผมอันดับสุดท้ายน้องวอร์มที่1ครับและกายที่2
ตอนนี้ผมเหนือกว่าพี่แล้ว
เหลืออีกตั้งหลายอันทำไมอ่ะ อันต่อไปเป็นอะไรไปดูกัน ต่อเป็นถามการ speed ครับใครจะ speed 99
ระยะทาง 18 เมตร เราจะวัดกันว่าจะได้กี่วินาทีใครจะเริ่มเป็นคนแรก
8เมตรใช่ไหมครับ โอเคครับ คุณครูก่อนเลยครับ
ไม่ใช่
ครูบอกอย่ามายุ่งกับกู
ค่าพลังเราจะไปเปรียบเทียบกับนักวิ่ง100 เมตรนะครับ
โอเค
เราจะให้ตัวจุดเป็นตัวตัดไป 10%
ผมคนแรกเอง
โอเค
ผมก่อนเลย
ตอนนี้ถ้าพี่จะเริ่มค้างไว้ก่อนจนกว่าสัญญาณจะขึ้นถ้า
ฮะ
ปั้งปุ๊บพี่ก็ speed ยาวไปถึงตัวมีหลักอีกตัวหนึ่งที่ตรงนี้เราก็จะมาดูค่ากันว่าใครได้กี่วินาที
ขอเสียงเชียร์หน่อยแล้ว
โอเค ดูเวลาค่ะ
3.63
เอ้ย เอ้ย ไม่ได้มาเล่นๆนะ
ไม่ได้มาเล่นๆนะครับนี่ข่มแล้วนะอันนี้ถือว่าเดือดแล้วนะ
เขาตัวสั่นแล้ว
เขากลัวหมดแล้วนะ
เขากลัวแล้ว
3.28แล้ว
เอ้ย
พี่ใกล้ทีมชาติแล้วผมใกล้ทีมชาตินะ
ทีมชาติแต่มันเสี้ยววินาทีเอ้ยคุณเร็วกว่านักฟุตซอลทีมชาตินะเนี่ย จบแล้วที่โม้เมื่อกี้จบแล้ว
ไม่น่าโม้บอกแล้วไม่น่าโม้หรอกเราอ่ะ
อยู่ทีมใครวะ
หัวเราะที่หลังดังกว่า
นี่ครับนี่ warm แล้ว warm แล้ว
3.42
อันนี้
ยูเซนโบล
ให้โค้ชเป็นคนเขียนคะแนนให้ลุ้นครับ
ลอยตัวลอยตัว
ค่าพลังนะครับคนที่วิ่งได้เร็วที่สุดได้ค่าพลังเท่านี้นะครับ
speed
เฮ้
รองลงมานะครับรองลงมาจะเป็น Warmup นะครับ
อุ้ย 69
โอเค แล้วก็พี่กายนะครับคนสุดท้ายนะครับ
ครับผมของผมเองครับ
โอเค
อันนี้คือแทนว่าช้ากว่านักวิ่งทีมชาติ 0.1 วิ นี่ 0.3 วิ อันนี้ 0.4 วิ
วิ่งนิดเดียวนิดเดียว
ช้ากว่าทีมชาติ
เฮ้ยไปพอแล้วถามวันนี้กู happy แล้วพอแล้วไม่ต้องแข่งอะไรแล้ว
Attack แล้วคราวนี้ต่อไปเป็น defense บ้าง
เกมรับครับเกมรับนี่อันนี้ของผมคือเซนเตอร์แบ็ค
มาดูเกมรับกันต่อไป
เดี๋ยวพี่บอลจะเป็นตัวอย่างให้ดู
The Snack คลิปนี้มอบอัดฉีดให้กับเด็กติดกีฬา 1,000 บาท แค่ออกไปสนุกกันที่สนามฟุตบอลและทำตามกติกาดังนี้ 1. เลือกรูปแบบการวัดค่าพลังจากคลิปนี้ หรือใน EP 1 ก็ได้มา 1 แบบ แล้วแต่เพื่อนๆถนัดเลย 2. ถ่ายคลิปตัวเองทดสอบค่าพลังตามรูปแบบในคลิป จะกี่ take ก็ได้ขอให้ทำได้ก็พอฮะ 3. โพสต์วิดีโอในโซเชียลของเพื่อนๆทั้ง TikTok IG Facebook พร้อมตั้งเป็นสาธารณะทุกช่องทาง ติดแท็กช่องเรามาด้วย 4. ใช้แคปชั่นตามใจชอบเลย แต่ต้องใส่แฮชแท็กติดกีฬากับ The Snack ในโพสต์ของเพื่อนๆ และก็โพสต์มาได้เลยย้ำอีกครั้งอย่าลืมเปิดเป็นสาธารณะนะ คลิปไหนถูกใจเราที่สุดรับอัดฉีดไปเลย 1,000 บาท ใครของจริงมาสนุกกันเว้ย ถ้าถ่ายวิดีโอมาแล้วทำได้ยอมให้ขิงเต็มที่ไปเลยฮะมาออกกำลังกายไปด้วยกันนะเว้ย และแนะนำให้แคปหน้าจอนี้ไว้นะ แคปยัง แคปยัง จะได้กติกาชัวร์ๆเราจะประกาศผลในคลิปที่จะลงวันพุธที่ 25 ตุลาคม 2566 นี้นะจ๊ะ มาสนุกกันเยอะๆนะเว้ย
ไปเดี๋ยวไปดูเกมต่อไปเป็นการแข่งเกมรับ
ความสามารถในเกมรับก็คือการตอบสนอง
อ่า
เราจะต้องเข้าบอลสกัดให้ได้ทุกทิศ
เดี๋ยวมาถามก่อนคิดว่าใครชนะครับเกมนี้คิดว่าใครชนะ
Yes sir.
ดิสกายเหรอ
ไม่มีไกลนี่เลย
ใครพร้อมแล้วแตะไฟตรงกลางจะออกได้เลยครับแตะไฟตรงกลางหนึ่งทีปึ๊บ ไปปึ๊บ
ไปแล้วโอ้โหตอบสนอง ยกเท้าครับยกเท้าความมีรับเข้าเข้าเข้า
มาเลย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 
หมดแรงยังครับเนี่ยเพิ่งผ่านไป5 วิครับยกเท้าครับ
เอาเลยแตะเลย
ยกเท้าหน่อย เพิ่งผ่านมา10 วิครับเหลือ30กำลังใจไม่มานะครับโอ้โห
ไอ้กายอะไรดิ
ไป กดภาพสโล
ไอ้กายทางไหน
ได้9ไฟครับ
เข้าไป
เฮ้ยมันกองหลังด้วย
อันนี้ผมมาเล่นบอลอาวุโสแล้วไง
พร้อมนะครับพี่วอมไป
เอาเว้ยเอาเว้ย เอาเว้ย โอ้โหกลัวหน้ามืดมากเลยวะโอ้โหจริงพี่ เฮ้ยเอาเว้ย เฮ้ย เฮ้ย
โอ้
เท่าไหร่นะครับ
สอง
12 12เราเนี่ยนะ
วอร์มนั่นนะครับแต่เลยแต่เลยแต่เลยไปเลยครับพี่กาย11ไปครับ
เฮ้ยไม่แย่ไม่แย่
โอ้
ตารางเปรียบเทียบเราจะได้คะแนนเป็นอันดับ1 99อันดับ2 89อันดับ3 79อันดับ1พี่วอมนะครับ99นะครับ ให้ตัวเลขมันขึ้นมาหน่อยว่าเลขมันมีแค่นี้นะ จีโน่นะครับ89นะครับ
ครับ
พี่กายนะครับ69นะครับโอ้
กูชอบการมีมึงว่ะมันทำให้กูดูเก่งอ่ะ เฮ้ยแต่สนุกดีนะ
เดี๋ยวพี่ยังไม่ได้เจอ physical เลยพี่
เหรอ
อันนี้เราจะแค่8ไฟเราจะแตะไฟแล้วเราจะไปวิ่งอ้อมโคนสีเหลืองแล้วก็กลับมาดับไฟ3 8ไฟแล้วดูเวลาครับ เดี๋ยววอร์มทำให้ดูก่อนเลยแล้วก็จับเวลาวอร์มไปเลยพร้อมนะครับพี่วอร์มแตะไฟแล้วไปได้เลยครับพี่วอร์ม
ได้
ไป เรายังไม่ดับนะครับเราจะมาดับไฟที่สอง ดีครับ
เดี๋ยวเตรียมนอนที่นอนกระหมอนให้ผมด้วยนะ
ดี
อาทิตย์ตัวอย่างเลยเอาจริงนะครับ
เอาจริงนะครับ
เอาจริงแล้วเอาจริงแล้วเอาจริงแล้ว
7
แล้วน้องวอร์มก็เลยทดสอบให้เราดูแล้วนะครับและคราวนี้จะเป็นการเอาจริง
กวนตีนขมับแม่ง
เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวต่อไปเอาจริงนะวาง
หมดแล้ว
อันนี้เล่นๆซ้อมให้ดูขอบคุณที่ทำให้ดูอ่ะไม่งั้นพี่ไม่เข้าใจเกมเลยนะว่าแบบต้องวิ่ง8
เล่น
รอบเอาไม่คุยกับพี่เอาคุยกับพี่หน่อยดิ
น้องเนยน้องเนย
มึงคนต่อไป
อ๋อคนสุดท้ายเลยเอาคนสุดท้ายเลย
ฮะ ไม่เล่นเกมเนี้ยไม่เล่นกูศูนย์
ยอมศูนย์เหรอ
ยอมศูนย์
ยอมศูนย์เหรอ
ไปได้เลยครับแตะไฟแล้วไปเลยแตะไฟทิ้งไปเลยโอเค
กู8 รอบ เอาหน่อยเว้ยนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว เดี๋ยวคุณจะเบสรอเชียร์มึงอยู่เนี่ย พี่อุ๋ยไม่เชียร์เลยนะ ตำรวจมาแล้วตำรวจมาแล้ว ตำรวจมาไกลๆตำรวจมา
เริ่มดึงได้ตัวแล้วตอนนี้
สี่แล้วสี่แล้ว พี่อุ๋ยคุณจะเบสเชียร์ ไกลลูกนิดเดียวไกล ไกลลูก ไกล1 นาทีผ่านแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
ไกลลูก
รอบสุดท้ายใช่ไหมครับ
รอบนึงอีกรอบนึงไกลรอบเดียว
เร็วอีกรอบเดียวไกล
รอบเดียว
ไป ไกลลูกนิดเดียว เร็วไกลนิดเดียว
มอบตัวมอบตัว
เร็ว ไกลสื่อต่างชาติมาสัมภาษณ์ว่ะอุ้ยอุ้ยปากมึง
อย่ามงอย่ามง อย่ามงอย่ามงอย่ามง
ไม่มีใครมุง
อย่ามงอย่ามง
คือผมบอกเลยคนอ่ะเขาไม่รู้ limit ตัวเองเนี่ยมันคือการ maintain สภาพการหายใจของตัวเองไปให้ครบในตลอด8รอบของเราแต่เนี้ยไปกระชากตั้งแต่รอบแรกไงจบเลย
เนี่ยถ้ามาที่นี่ก็จะแข็งแรงขึ้นไงก็จะวิ่งได้แบบตลอดเวลาเลย
แต่เมื่อกี้เราก็หายไปพักหนึ่งเหมือนกันนะ
พี่ผม
รู้จักของแท้ป่ะ
แต่พี่ก็ดูของแท้เป็นยังไง
บุตรประกาศเลย แต่ไปวิ่งเข้าไปเลย โอ้ยสบาย
โอ้โหวิ่งได้ทั้งวัน
เนี่ย
2 ผ่าน เฮ้ยเหมือนดีมาวอร์มเนี่ย อัน13 04 05 06 07 08 09 110ครับ
เฮ้ยเร็วกว่าพี่
ใช่ฮะ
อันนี้ครับ
โอ้โหวิ่งได้ทั้งวัน
เนี่ย
สารเห็นเหนื่อยเราจะให้คะแนนเป็นแบบนี้เหมือนกันที่1 99ที่2 89ที่3 79ครับ
ให้ไปเลยให้ไปก่อนเลยของก็ไม่เยอะนี่หว่าทำไมหอบวะ
โอเคนะครับอันดับที่1เป็นพี่กายนะครับพี่จีโน่นะครับ
ผมลุกขึ้นเลยเนี่ย
99 คะแนน พี่วอร์มอันดับ2นะครับ89 79 ครับ
ผมเสียดายอันนี้มากเลยเนี่ยไออันเนี้ย
โอเคครับ
บอกแล้วมันคือการยืนระยะให้ครบ90 นาทีให้ได้เราต้องรู้จังหวะฟุตบอลจังหวะไหนควรวิ่งจังหวะไหน
ควรหายใจแบบนั้น
ควร ไม่รู้
ค่อยพูดก็ได้
เกมต่อไปกันคือการ shooting แล้ว อันสุดท้ายแล้วได้กลับบ้านแล้วเว้ย การยิง
อันนี้ จะเป็นลูกละ25ลูก
ได้ครับ
คือถ้าเรายิงไม่เข้าลูกนึงค่าพลังเราจะลดไป20เลย
เข้าไหนฮะ มา5 ลูกเอาจริงนะมันยังไม่หายเหนื่อยเกมเมื่อกี้เลย
มันต้องต่อเนื่องมันต้องต่อเนื่อง
เกมสุดท้ายเป็นเกมใครยิงแม่น5 ลูกจะมีประตูน้อยอยู่2ประตูประตูหน้ากับประตูหลัง
ซ้ายขวา
อันนี้อยู่ข้างหน้าอันนี้อยู่ข้างหลัง5 ลูกนะวอม มาดูกันว่าพวกเราแต่ละคนจะได้กี่ลูกพร้อมแล้วไป นิดเดียว เข้าลูกแรกก็ลดความกดดันไปได้เยอะนะ เดี๋ยวสองนะ บอลไทยลีกนะ เฮ้ย เนียนกิฟ เหลือท้ายแล้วครับลูกท้าย
เฮ้ยกูจาน
คุณไม่เล่นอย่างนี้นะ คุณไม่เล่นอย่างนี้อยู่ในเกมผมเตือนคุณเป็นครั้งสุดท้ายนะผมเตือนเป็นครั้งสุดท้าย
ตะข่ายตะข่าย ตะข่าย
โอ้ยเข้ามาน่ะ เข้ามา ไปกลางครับ
เท้าไหนก็ได้ใช่ไหมครับ
ได้หมดเลยครับเอาเท้าถนัดเราเลย
กูวอลเข้า3นะ3ใน5นะ
เป็นสถิติที่กดดันกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจผมหน่อยครับใต้คลิปนี้
ว่าอะไร
กายสู้ๆไม่เอาดีกว่าเอากายเซนเตอร์แบ็ค
มานะ
นี่เปิดลูกแรกก็สวยแล้ว ไม่เป็นไรเรายัง4ได้ ได้3แล้ว
นิดเดียวนิดเดียว
ผมแล้วครับ
เปิดอย่างสวยเลยอะไม่เป็นไรครับแต่กดให้กำลังใจผมหน่อยคอมเมนต์ให้กำลังใจหน่อย
เราเน้นสกัดไงแล้วก็หลัง
เราเน้นสกัดเรากองหลัง CB
ต่อไปผมแล้วครับลูกแรกไป เล่นแต่ยิงชนคานไง
หืม อือหือ
มันโดนชนแต่เสาอ่ะ
เล่นแต่ challenge ไง
ลูกต่อไปผมจะไปทางนี้และลูกสุดท้ายผมจะไปทางนี้
มาอยู่มา
<laughs>
พี่ไม่หลอก
วอร์มได้ค่าพลัง60พี่จีโน่ได้20พี่กายได้20นะครับ ลูกละ20 ครับ
20ผมได้
วอร์มได้60นะครับ
ผมไม่โล
20นะครับ
กาย
ครับ20นะครับ
พี่20
อ้าวแสดงว่า
โอเคครับ
หมดทุกไม่ใช่หมดทุกฐานนะหมดทุกหมดโศกแล้วพวกเรา แล้วคะแนนของผม คือตามนี้ครับ
ส่วนผมก็แบบนี้นะครับ
ส่วนอิดจะเอา GTR
อิดจะเอา GTR
และของผมนี่
แต่พวกเรายังไม่มีคะแนนรวมครับทุกคนให้ทุกคนช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยว่าคะแนนรวมของพวกเราในแต่ละคนจะเป็นเท่าไหร่ดีครับผมช่วยคอมเมนต์บอกด้วยขอบคุณมากวันนี้ขอบคุณน้องวอมมากครับขอบคุณมากที่มาสนุกกันถ้าอยากเห็นน้องวอมมาสนุกกับเราเยอะคอมเมนต์บอกนะที่สำคัญนี่เดี๋ยวน้องเตรียมไปเกาหลีแล้ว
จะไปอยู่เกาหลีอะ
ไปอยู่เกาหลีแล้วรอติดตามมันด้วยแล้วก็ไปกดติดตามอินสตาแกรม
Warmup skill แกง underscore skill แกงครับ
ไปติดตามให้กำลังใจน้อง
เชียร์ด้วยครับ
ไปที่สำคัญสถานที่แห่งนี้ครับขอบคุณมากๆเลยครับ Sport Check Pro ครับผมถ้าใครอยากที่จะมาวัดสมรรถภาพของตัวเองว่ามีความแข็งแกร่งขนาดไหน สามารถ compare ได้กับหลายๆคนเลยที่เป็นนักกีฬาอาชีพนะครับผมก็มาที่นี่ได้เรียกความฟิตอะไรต่างๆ
ใช่
เมสซี่เจก็เคยมานักกีฬาทีมชาติหลายๆคนเคยมาที่นี่กันแทบทั้งหมดแล้วเนาะ
ใช่พี่
โอเคไปเราติดตามคลิปหน้าโค้ชครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะครับ
สนุกมากครับ ไปเป็นนักกีฬาอาชีพอ่ะนู่น ไปเรียบร้อย
รุ่นใหม่ต้องไวไฟใช้ครบแต่ snack ของจริงไอ้เช็คครบโคตรเท่ก็วิ่งไอ้เช็คครบโคตรเท่ก็วิ่งไอ้เช็คครบรุ่นใหม่ต้องไวไฟใช้ครบแต่ snack ของจริงไอ้เช็คครบโคตรเท่ก็วิ่งไอ้เช็คครบ